ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่เกม Second Seven นั่นเองนะครับ SIERRA เซเว่น นั่นเอง ซึ่งผมก็เกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะทุกคนนะ ผมเล่นไปจบแล้วนะครับ ประมาณสองรอบนะทุกคน ในทั้งเวอร์ชันเก่าแล้วก็เวอร์ชันล่าสุดนี้นะครับ แล้วผมก็มาเล่นอีกรอบหนึ่งนะ ประเด็นก็คือทุกคนผมไม่รู้นะครับ ว่าตอนผมอัพเกมนี้อัพคลิปเกมนี้ไปอ่ะเกมนี้มันจะ แบบว่าสามารถเล่นได้ไหมนะครับนะ เพราะว่าผมนะเล่นโหมดทุกโหมดไปหมดแล้วนะ ผมจะเล่นโหมด medium นะครับนะ โหมด hard มันจะมีแต่ตัวระเบิดอะระเบิดอะทุกคน ซึ่งมันจะไม่ค่อยสนุกนะครับนะ ไปเลยครับผม ด่านนี้นะครับก็คือให้เราไป clean ให้เราไปเคลียร์ safe house ของพวกโจรนะทุกคนนะ ผู้ก่อการร้ายอะไรทำนองนั้นนะครับนะ เฮ้ยพวก อยู่หรือเปล่า อะไรงั้นเหรอ นายก็รู้นี่ว่าต้องว่าเพราะว่าเรื่องอะไร เราไม่มีเวลามากนะ ต้องการอะไรล่ะ ฉันอยากได้ปืนกล็อกสักเอ่อล็อตหนึ่งได้มา แล้วก็ ยู เอส แล้วก็ ยู เอส อี ดี ด้วย ฉันคิดว่าฉันอยากได้ปืนใหม่อะไรทำนองนั้น แน่ใจใช่ไหม นายคิดว่า นายคิดว่าเรานั้นเคยเจอกันแค่ครั้งแรกงั้นหรือยังไงอ่ะ เราเคยเจอมาแล้วนะอยู่ถามอะไรโง่ๆได้แล้ว ได้เวลาเอารถมาส่งได้แล้วในบ้านหลังนี้น่ะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะไปในวันที่เก้าตอนคืนนะ ไม่ นายต้องมาเดี๋ยวนี้ เออ ลันโด ผู้บัญชาการผมไม่ ไม่รู้ว่าคุณต้องการถามหรือเปล่า แต่ว่านี่คือต่างคุณแล้ว ฉันขอโทษนะ แต่ว่าเราไม่มีอะไรที่สามารถใช้สสำหรับนายได้เลย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย พวก เรา เรามีดีลกันไม่ใช่หรือยังไงอ่ะ ฉันคิดว่าเราน่าจะ นายน่ะ จะไม่ต้องเอาทหารไปถล่มที่ safe house นั่นไม่ใช่หรือยังไงอ่ะ อ๋อ และทุกๆอย่างอ่ะ นายก็ต้องเอามันมาให้ฉันด้วยนะ ฉันเข้าใจเกี่ยวดีลของเรานะ แต่ไม่อย่างไรก็ตาม เราไม่ค่อยมีเวลา ยังไงก็ตามนะ นายไม่มีพื้นที่สำหรับไอ้พวกนั้นหรอก นี่มันบ้าอะไรเนี่ยเพื่อน supply gun น่ะ มีอยู่ในกองทัพก็จริง แต่เราจำเป็นต้องหาทางทำอะไรกับมันสักอย่าง ฉันสัญญาฉันจะให้แน่นอน แต่ในตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเกี่ยว safe house บ้านั่น เราต้องรู้ว่าด้านในนั่นมันมีปืนมากแค่ไหน ไม่ ไม่มีทางนะ ฟังนะ ผู้หู เราจำเป็นต้องหาคนที่สามารถเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ แต่ฉันคิดว่าฉัน ฉันคิดว่านายอาจจะเลือกคนที่จะมาช่วยเราก็ได้นะ พวก งั้นฉัน จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทีหลังนะ ไฟเขียวแล้วพวก ไฟเขียวแล้วเซล่า ในเวลาที่นายต้องจัดการแล้วพวกมันไม่สนใจอะไรนอกจากปืนใหม่ ปืนใหม่งั้นเหรอ หลังจากที่คุณวิ่ง วุ่นไปมานะใช่ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกมันก็แค่ปืนง่ายๆนะยังไงก็ตามเราจะเราเจอพวกมันแล้ว ได้เวลาที่นาย รู้ไหมว่าทางผ่านของนายน่ะจะเป็นสถานีรถไฟนะไม่ก็บินไปก็ได้ แล้วก็ไปถึงที่นั่นก็เตรียมพร้อมนั่นแหละ เดี๋ยวนะ นั่นคือทั้งหมดงั้นเหรอ ใช่นั่นคือทั้งหมดไม่ว่าไงก็ตาม แต่ในนั้นมันน่าจะมีพวกปืนแล้วก็เกาะไว้ด้านในด้วยน่าเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายขนาดย่อมมันแหละ ยังไงก็ตามนายเข้าไประวังด้วยล่ะเจออะไรก็ยิงเลย ฉันหวังว่าน่าจะ เสร็จได้ภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ ได้เลย เซเว่นประจำที่แล้ว อ่าทุกคน โชคดีเลย ได้ครับ มา อันนี้เป็นปืนอัปเกรดนะทุกคนผมเคยเล่นมาแล้วนะ นี่ปืน เอ็ม พี ห้า คู่นะครับนะ อ๋อผมชอบปืนที่เป็นคู่ๆทุกคน มันแบบว่ามันดีมันถือสองมือแล้วมันแบบเท่อะทุกคน อะไรก็ได้ที่มันถือสองมืออะ สำหรับผมมันเท่มากเลยนะ คือผมใช้พวกอาวุธคู่ๆจนผมแบบว่าไม่รู้สึกว่าเป้าตรงกลางมันแบบว่าว่าไงดีทุกคนมัน ผมรู้สึกว่าเป้าตรงกลางมันบานเกินไปอ่ะผมพูดงี้ดีกว่า reload ก่อนปุ๊บปุ๊บ ต้อง reload นะครับนะไม่งั้นเราจะไม่มีที่กำบังนะทุกคน อืมยิงเลย อะ บึ้มไหม ปัง เรียบร้อยตัวแตกหมด เออเรียบร้อย
Area clear. Nice job, Sierra.
ทำได้ดีมากพวก อ่ารู้มามันง่ายไปหน่อยนะ สำหรับพวกที่เป็นสมาชิกของกองทัพเนี่ย แล้วก็สำหรับคนอื่นๆ อ้าย พวกที่มีปืนตายหมดเรียบร้อยแล้วและพวกมันทุกคนก็ใช้ปืนด้วย อ้ายก็นะ ก็มาเป็นสถานที่ใหญ่เลยนี่นะ ยังไงก็ตามเราเรายังไงเราก็มีงานมากมายให้นายทำอยู่แล้วในเร็วๆนี้ แค่พูดว่า แอล ที ก็พอ แค่นั้น แล้วก็คุณส่ง supply เข้ามาในรถตู้ผมด้วยล่ะใน safe house น่ะ ไม่มีปัญหา แล้วก็เฮ้ย มีอะไรเหรอ ฉันฉันดีใจนะที่ได้กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งเนี่ย เซเว่น อ๋อเหมือนตัวละครเราเอาออกไปจากทีมหายาวเลยทุกคน แล้วก็กลับมาในทีมอะไรเงี้ยทุกคน เหมือนว่าเราเป็นแบบว่าสายว่าไงดีทุกคน เหมือนว่าตัวละครเราอะทุกคนเป็นสายอันนั้นนะครับนะ แป๊บนะทุกคน โอเคทุกคนผมไปเช็คมาละ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะครับแต่ถ้าทุกคนได้เห็นผมคลิปนี้มันปล่อยผ่านไปเกินวันหนึ่งอะแสดงว่าเกมนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับนะเพราะงั้น เราก็ปล่อยผ่านไปได้นะครับนะอันนี้ก็คือมันเป็นพื้นที่ที่มี เอ่อว่าไงดีมันจะมีเป็นแบบ storage เก็บอาวุธเลยครับผมแบบเป็นคลังอาวุธอะทุกคนให้เราไปบุกนะครับนะ
Sending in Sierra seven.
สิ่งที่คุณ for mission I want to hear นี่ ข่าวดีพวกเราเจอ พื้นที่ที่พวกที่ใช้ปืนพวกนั้นมาแล้วเราเจอแหล่งที่มาแล้วมันคล้ายๆกับพื้นที่เก็บอาวุธทองทับขนาดย่อมนะซึ่งมันมีพื้นที่เก็บอาวุธเยอะมากเลยซึ่ง อยู่ไม่ไกลจาก safe house นี่ เข้าใจแล้ว แล้วแผนเป็นยังไงล่ะ เราจำเป็นจะต้องไปในพื้นที่ storage นั้นเดี๋ยวนี้ นายว่าไงบ้างล่ะ ผมอาจจะพากดูเสียงไม่ค่อยอะไรท่าหน่อยนะเพราะว่า ผม ว่าไงดีทุกคนช่วงนี้ผมเจ็บคอนะครับถ้าเสียงผมแปลกไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ผมเข้าใจนะเราจะไม่ต้องไปที่ safe house ใช่ไหมในตอนนี้เลยใช่เดี๋ยวฉันจะส่ง คนขับไปให้นายนะอยู่ในพื้นที่ เกาะไว้แน่นๆล่ะเราจะไปชนพื้นที่มันเราจะไปชนกันเราไปชนกำแพงมันเลย ผมพร้อมแล้ว Sierra Seven รายงานตัวครับ เฮ้ยพวกเช็คโทรศัพท์สิฮะ มีคนส่งข้อความมาเหรอ ทั้งๆที่เราน่าจะ ยุ่งอยู่แท้นะอย่าพูดอะไรทั้งนั้นนะพวก ฉันคิดว่ามีใครที่นี่สักคนหนึ่งที่เป็นสายในพี่จะงั้นเหรอ ป่าเอ้ย สายรับ รับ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 
Good luck.
Good luck สายลับ จับจับ แล้วก็ผมผมลงมอดเงินไม่จำกัดด้วยนะครับนะ อุ้ย เพราะว่าเกมปกติมัน ผมเคยเล่นโดยที่แบบว่าไม่ลงมอดละมันยากในระดับหนึ่งนะครับนะ แถมแบบว่ายาคุณห้ามใช้ด้วยเพราะมันเปลืองเงิน แต่เวอร์ชัน mod คุณใช้ได้ไงเพราะคุณมีเงินไม่จำกัดนะครับผมก็เลย เอาข้อได้เปรียบตรงนี้ในการเอายามาใช้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมันจะมีพวกตัวโผล่มาอีกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อ่า อืมอุ้ยอุ้ย สองแฝดสองแฝด เตะปั๊มอ๋อเปิดเหรอ ช่างบ้าแล้ว ช่างมันเถอะทุกคนเราไม่สนใจละยิงเลย โอ้ยพี่พี่ไม่ต้องหันหน้ามันก็ได้มั้ง อืม อืมล่วง อืมล่วง เออล่วงไปอีกหนึ่ง เฮ้ยล่วงไปหนึ่งล่วงไปอีกหนึ่ง อืม โหเต็มเลย หืมกระสุนหมด reload ก่อน จุ๊บจุ๊บ โอเค อ่ะโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย เรียบร้อยตัวแตก เคลียร์แล้ว
Area clear. Nice job, Sierra.
เคลียร์พื้นที่แล้ว ทำได้ดีมากพวก ทำได้ดีทำไปได้สวยเลยนะงานของนายเนี่ยพวก ฉันผมจริงๆผมก็อยากพูดอย่างนั้นนั่นแหละนะ แต่ว่าการที่เอานิ้วลั่นไกมันเป็นส่วนที่สนุกที่สุดของงานน่ะ แต่ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเข้ามาในทำถ้าคุณเข้ามาในทำงานงานจริงๆแล้วน่ะ ใช่ ทุกๆอย่างมันก็มีอะไรต้องจ่ายนะ อย่างไรก็ตามในตอนนี้เราก็เจอ เราก็มีฐานทัพแล้วพวกมันเราก็สามารถตัดกำลังฐานทัพของมันไปได้แล้วฐานเก็บปืนเลยทำนองนั้น และแน่นอนในตอนนี้เราต้องไปหา ไออาดิตไหมในเมืองของเขาอะนะ อาซิดไม้งั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนขายปืนหรือเปล่า ไม่ไม่ก็ใช่เหมือนประมาณนั้นเขาเป็นคนขายปืนทั้งหมดนี่ ปืนทั้งหมดนั้นถูกทำความสะอาดและถูกเก็บอยู่ใน ห้องเก็บของอย่างดี ระวังไปที่นั่นล่ะกลับมาที่ฐานเดี๋ยวนี้เซเว่น ได้เลย ไมก
Mission accomplished.
ี้ ผมพูดตรงๆนะทุกคนในบรรดาบอสทั้งหมดอะ บอสจบเกมอะทุกคนมันเล่นไม่มันเท่าไหร่เลยนะ ผมพูดตรงๆนะครับบอสจบเกมมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยอะ เวลาสู้กับบอสจบเกมแล้ว เราต้องไปสู้กับบอสที่ไม้ทุกคนบอสบักไม้นี่โคตรมันนะครับผมพูดตรงๆนะ บอสบักไม้โคตรมันครับผมพูดงี้ดีกว่า เอ๊ะเรามาถูกทางปะอ่ะถูกแล้วแหละ
Sending in Sierra seven.
ในตอนนี้เราจะไม่ต้องไปที่ storage ในพื้นที่ตรงนั้นแล้ว ใช่ที่นั่นน่าจะมีงูพิษอยู่หลายตัวนั่นแหละ ก็อย่างที่เห็น เราจำเรามี Snake คนเรามี Snake ในใหม่ในเมืองนี้แล้วแล้วแผนเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันคิดว่าเราจะไม่ต้องไปทำงานในเข้าไปทำงานในพื้นที่นั้นแต่ มันต้องมีอะไรบางอย่างเช่นเราต้องหาต้องมีใครสักคนแบบขายพวกปืนกล็อกอะไรพวกนั้นน่ะ เราจะไม่ต้องไปหาคลังอาวุธของพวกมัน แน่นอนในตอนนี้เราต้องตัดเสบียงของพวกมันซะแล้วก็พยายาม สาวไปถึงตัว เอดิทไม้ให้ได้ ดีเอดิทไม้น่าสมควรจะต้องตายแล้วแล้วผมก็มีความสุขที่ทำมัน ระวังด้วยล่ะเราใกล้แล้วเซเว่นแต่ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพื้นที่บ้านนั้นมันจะมีอะไรกันแน่แต่ฉันคิดว่าน่าสามารถจัดการฮูดิตไม้ด้วยตัวของนายเองได้นะ แล้วแผน แล้วเรามีแผน ในพื้นที่นี้หรือเปล่าก่อนนะ เรามีอยู่ทีมที่จะไปหาพวกเอดิทไม้อยู่ว่าแบบว่า เอดิทไม้อยู่ที่ไหนมีแหล่งข่าวเพราะอย่างนั้นในตอนนี้สิ่งที่เราทำก็แค่ ทำความสะอาดซะ เอดิทไม้นี่ นี่นี่คือแมนนะใช่อแมน เราต้องการลดหน่อยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ไอทีมเซล่ามันฆ่า storage เราไปห้าสิบแล้ว ถ้านายต้องการปืนอีกแล้วก็ฉันจะให้ เข้าไปในพื้นที่แถวนั้นนะ แล้วเราจะได้เจอกันไหมโอเคเดี๋ยวฉันจะเจอเดี๋ยวฉันมั่นใจว่าเราต้องได้เจอกันแน่ เหมือนอาเมนกับเอดิทไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นพี่น้องกันแท้ๆกันนะครับนะ ฉันมีข่าวดีสำหรับนายแล้วเซเว่น ดีแล้วผมอยู่นี่ เอดิทไหม เอดิทไหมนั้น มีพื้นที่เราจะไม่นายจะต้องไปในพื้นที่ขอแถวแถว ฐานของมันอ่ะนะ ในวันพรุ่งนี้ ได้เลย เอาเงินมาให้ฉันก่อนสิ เอาพิกัดมาให้ฉันที ยังไงก็ตาม เราก่อนที่เรานั้นจะไปอย่างนั้น เราต้องไปพื้นที่อแมน เราต้องไป remove คลังอาวุธของอแมน ซึ่ง เป็นคลังอาวุธหลักซะก่อน ที่รู้ก็คือจำตามที่เราสืบมานะ อาแมนมี รู้จักกับเอดิทไม้เป็นอย่างดี และสุดท้าย พวกเขาก็สามารถแลกเปลี่ยนอาวุธ กันและกันได้ ยังไงก็ตาม เราจะได้ไปเจอกันนี่ พื้นที่ซอยเก้าสิบสามนะเก้าสิบสามเหรอ บ้าเอ้ย นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยไม่ใช่ไงอ่ะ ใช่ แต่เราต้องพยายาม ทำตามแผนนะ เฮ้ย ในตอนนั้นที่ฉันไปในพื้นที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะ ไอ้พวกนั้นมันใช้อาวุธยาวกันแล้วนะ แต่นี่กำลังจะบอกว่า ฉันต้องไปในพื้นที่เก้าสิบสามอย่างนั้นเหรอ ฉันเข้าใจนะ แต่มันก็ไม่ต่าง มันน่าจะยากมากกว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นแหละ มีปัญหา แล้วก็ จำไว้นะ เตรียมตัว เตรียมตัวด้วย ไฟเขียว ทำงานได้ เซเว่นทำงานได้เลย อะไรอย่างนี้ทุกคน อ่า
Good luck.
อาเมนเหมือนเป็นคนติดต่อกับเอดิทไหมอ่ะทุกคน ที่รู้ก็คือไอ้ quest ที่มันบอกว่าให้เราไปยิงคนที่กำลังดูทีวีอยู่อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมค่อยไปคุยเรื่องนั้นทีหลังแล้วกันนะครับ ตอนเรากำลังจะซุ่มยิงนะ อืม ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมไงที่ผมที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าติดลิขสิทธิ์เราก็เราก็จะไม่ได้ผมจะไม่ได้เผยแพร่คลิปนี้นะครับ แล้วเราจะไม่ได้มาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะครับนะ แต่ถ้าไม่ติดนะครับ ก็เตรียมตัวดูคลิปนี้ต่อไปเลยได้ครับผม แล้วคุณเตรียมตัวดู part สองเลยนะครับ ถ้า part หนึ่งไม่ติด part สองไม่ติดอีกคุณก็เตรียมตัวตัวดูจนจบได้เลยทุกคนเรื่องเนี้ย ไอเกมเกมเนี้ยทุกคนนะ เราไม่สามารถปิดเสียง เกมตรงนี้ได้นะทุกคน ผมลองแล้ว ผมหวังว่ามันจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็น tutorial นะครับนะ เป็น tutorial มันมี tutorial บอกมีดนะครับนะ ซึ่งถ้าคุณนั้นเอ่อ กดไม่ทันอ่ะ มันจะมาแทงคุณนั่นเอง คุณต้องจะรู้อยู่นะครับนะ จุดจบคุณก็จะนอนแห้งกับพื้นพร้อมโดนมีดแทงนั่นเองนะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับนะทุกคน ผมรู้ทุกคนว่ามันจะโผล่มาทางนั้น อ่านี่ไง ป้าเอ้ย เอดิทไหมไม่ได้อยู่ที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ มีผมฉันมีไอเดียแล้วเหรอผมมีไอเดียแล้ว ถัดจากตึกนี้ไปเนี่ยมี พื้นที่ที่น้องชายของไอเอดิทไม้มันอาศัยอยู่ แต่เตรียมตัวด้วยล่ะ ฉันเข้าใจแล้วสิ่งที่นายทำก็คือฆ่าน้องชายมันใช่ไหม ใช่เป็นตามนั้นเลยเป้าหมายของผมก็คือน้องชายมันนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวนะทำไมนี่นายนี่แกคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเราฆ่าน้องชายของเอดิทไหมเอดิทไหมมันจะไม่ มันจะต้องหยุดวิ่งและพยายามตามล่าผมแน่ เขาจะต้อง panic อย่างแน่นอน ไอ้บ้าเอ้ย รู้ไหม ในบรรดาทีมทั้งหมดเนี่ย เราน่ะสามารถ อ๋อ มีเอดิทไม้เป็นศัตรูหลักเลยและเหมือนว่าตัวละครเรามันจะเลือดจริงอยู่ที่คิดครับเอดิทไม้ จะต้อง ไม่หนีอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราฆ่าน้องชายเอดิทไม้รีบออกมาล่ะ จากพื้นที่นั้นเดี๋ยวนี้ อ๋อ ทำให้มั่นใจว่าในพื้นที่นั้นไม่มีศัตรูอีกแล้ว ไอ้นี่มันเลือดเย็นทุกคนมันฆ่าน้องชายศัตรูไอ้ป้าเลือดเย็นมาก เราต้องยิงคนนี้ก่อนนะ อึ้ง จริงๆเรายิงคนนั้นบนก่อนก็ได้นะครับนะ คือไอ้ไอ้คนนี้ทุกคนมาเล่นโทรศัพท์อะทุกคนคือน้องชายของเอดิทไหมเนี่ยเดี๋ยวเอดิทเอ้ยเนี่ยทุกคนที่ไอ้น้องชายคนนี้มันดูคือหนัง เว็บส้มดำอ่ะทุกคนคุณก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าว่ามันคืออะไรอ่ะหนังเว็บส้มดำอ่ะ และไอ้คนนี้มันเป็นลูกน้องที่ห่วยแตกมากเลยทุกคนไม่สนใจหัวหน้ามันเลยอ่ะ เป็นลูกน้องที่ห่วยแตกที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้ว เป็นลูกน้องที่ห่วยแตกที่สุดในโลกอนิเมะนะครับห่วยแตกมากไอ้ลูกน้องบ้านี่ เป็นผมผมจะไม่จ้างมันมาเป็นลูกน้องเปลืองเงินเหลือเกิน ไม่นะ เรียบร้อยอะน้องชายมันร่วงแล้วทุกคน อืมเรียบร้อยครับ เคลียร์เรียบร้อยทุกคน ตัวแตกหมดครับ เก็บหมดครับผม
Area clear. Nice job, Sierra.
ทำได้ดีมาก ดูเหมือนว่า อ๋อ ทำได้ดีมากเลย ทั้งเรื่องการยิงเสาทีวีนั่นแล้วก็อีกหลายๆอย่าง แต่ไม่ว่าไงก็ตามเอดิทไหมไม่ต้องหา พื้นมันจะต้องหาสาเหตุเจอได้อย่างในเร็วนี้แน่ๆว่าน้องชายมันตายเพราะอะไร เอดิทไหม อาจจะพยายามที่จะหนีอยู่ก็ได้ ผมอยู่นี่แล้วในพื้นที่ในตอนนี้ และสุดท้ายผมก็ได้ และแน่นอนใช่วันนี้วิธีการ สำหรับเขาอยู่ ที่เขานั้นจะออกไปใน ในตึกเก้าสิบสาม เตรียมตัวให้พร้อมเลย เอาแมนน่ะ ไม่ต้องไปปกป้องเอดิทไหมแน่ๆได้เลย กำลังออกไปเดี๋ยวนี้ ก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนั่นแหละครับนะ ถ้าไอเกมเนี้ยทุกคน ถ้า part หนึ่งอ่ะมันติดลิขสิทธิ์นะครับคุณอาจจะไม่ได้เห็นผม เล่นเกมนี้อีกแล้วก็ได้นะครับนะแบบว่า คุณอาจจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ปล่อยไปด้วยซ้ำอ่ะทุกคนแต่ถ้าคลิปนี้ปล่อยไปได้นะครับก็ดีใจด้วยนะครับนะ ผมพูดแค่นั้นแหละครับผม บ๊ายบายนะครับก็ก็นะครับก็สำหรับเกม SIERRA เซเว่น นะ part นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับผม